นายปริญญาคำหลอม 25 ปีจากอุบลราชธานีผู้นี้เป็นดาวดังที่มีดีกรีแชมป์โอ้ทั้งแชมเปี้ยนนะครับในรุ่น 115 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแชมเปี้ยน 115 ปอนด์ของเวทีมวยวิกหมอชิดและปัจจุบันครับแห่ครองเส้นใหญ่เลยครับแชมป์ True4U ในรุ่น 115 ปอนด์ครับโอ้โหถือว่าเป็น <laughs> เจ้าพ่อแชมเปี้ยน ว่านี่แหละครับ 115 ปอนด์ครับทั้งเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวิกหมอชิดแล้วก็ True4U ครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการครับเสียวุฒิพอหลักบุญละครับคุณณัฐวุฒิสมใสนะครับ แล้วก็ สนุนนะครับจากท่านพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีครับ ก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยของกองทัพภาคที่ 3 นะครับ นักชกในดวงใจก็เนี่ยครับดาวดังยอดมวยอีกคนหนึ่งครับเจ้าซุปเปอร์บอลสิงห์มาวิน 60 ครั้งชนะ 50 แพ้ 8 แล้วก็เสมอ 2 ครั้งนะครับ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเลยครับคู่นี้รายการใหญ่ในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณครับทาง CP ครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับโทร 02-800-8000 ขอบคุณบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง 5 ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายแล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์รวมถึงท่านนายห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
คู่เอกครับใครจะเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่นะครับในรุ่นแบนตัมเวทครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับชี้ขาดด้านบนนะครับ ชัยวัฒน์ศรีวัฒนานรินทร์ทองหิรัญแล้วก็ธงชัยกิจดำรงวินิตกุลให้คะแนนด้านล่าง3ท่านครับแล้วก็สัปดาห์หน้าครับห้ามพลาดเลยครับ ศึกใหญ่ของเพชรยินดีเสี่ยโบ๊ทของเรานะโอ้โหสัปดาห์หน้าน่าดูมากๆเลยครับพี่บอล
ครับดอท
พฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคมครับศึกเพชรยินดีของเราชายล่าพอหลักบุญครับเจอกับโยธิน FA Group ชายล่าแชมเปี้ยน2เส้นนะครับช่อง True for You แล้วก็ราชดำเนินเจอกับแชมป์ RWS นะโยธิน แชมป์ชนแชมป์เลยครับแล้วก็ยังมีสมรักน้อยมวยเด็ด789เจอกับชยกรพอหลักบุญแปยิ้มสอบุญมีฤทธิ์เจอกับดอกไม้ป่าสจโต้งปราจีนครับแล้วก็เปิดหัวด้วยตาต้าพอหลักบุญเจอกับโล่เงินกลวยในเมืองยิมครับนี่คือ4คู่ครับพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคมครับถนนทุกสายมุ่งมาที่นี่แหละครับสนามมวยราชดำเนินครับนัดใหญ่ของเสี่ยโบ๊ทครับ
ครับโอ้โหวันนี้ว่าใหญ่แล้วครับนัดใหญ่มากๆแล้วสัปดาห์หน้าโอ้โห ถือว่าเป็นการชิงยอดมวยไกลๆเลยครับชายล่ากับโยธินโอ้โหสัปดาห์หน้า ไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดเลยครับมาเจอกันได้นะครับที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับวันพฤหัสบดีแต่ถ้าไม่สะดวกครับถ้าไม่สะดวกก็เนี่ยครับเปิด True for You ช่อง 24 กีฬาสดบันเทิงดีสำหรับแฟนหมัดมวยนะครับเราจะเจอกันวันอังคารมวยมันสนั่นเมืองวันพฤหัสบดีแบบนี้ครับศึกเพชรยินดีแล้วก็วันศุกร์ครับมวยมันวันศุกร์3รายการนัดใหญ่นัด รีไฟแนนซ์รถยนต์ครับต้องที่คาทัศน์จัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัศน์รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้นะครับอนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศน์เป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี 0815553555 แล้วนี้ต้องขอบคุณครับผู้สนับสนุนใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับโปรโมชั่นเพียบเลยครับโอ้ยสะดวกที่ไหนเรียนเชิญนะครับโทรไปที่
โอ้
026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
โหยก2เท่านั้นครับสัญญาณเดือดมาแล้วครับ ปังตอครับเปิดเกมเดินตามสไตล์ของเขาเลยครับขณะที่เจเจสไตล์ของเขาก็สไตล์แบบนี้แหละครับตั้งรับจังหวะ2ครับแม่ ชื่อชั้นความเก๋าเกมนี่อยู่ที่ฝ่ายแดงเลยครับปังตอครับขณะที่เจเจหลังๆสดขึ้นมาครับหลังจากที่ไปคว้า แชมป์โลก muaythai สมัครเล่นให้กับทีมชาติไทยแล้วแกกลับมาปักหลักชก5ยกนี่ฟอร์มดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนได้ชิงแชมป์วันนี้ครับบอส
ภาคนี้ต้องบอกว่า เจเจ ไม่ธรรมดานะครับ ชนะประมาณ 95% นะครับฟอร์มเยี่ยมเลยนะครับแต่ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับครับว่าชื่อมวยที่เจอมาก็ยังเป็นรองปังตอครับวันนี้ถือว่าเป็นด่านอันตรายที่สุดเลยครับในการกลับมาภาคนี้2ปอนด์มีผลหรือเปล่าครับปังตอมุมแดงต่อให้นะครับ ในการชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างครับของสนามมวยราชดำเนินรุ่นแบนตัมเวทครับ ติดตามกันเลยนะครับยก2ซ้ายเอาคืนด้วยซ้ายเขี่ยล่างครับเก่งเล็กเก่งใหญ่ครับพี่บอล
ครับโอ้โห อย่างที่เรียนไว้ฝ่ายแดงนี่ แชมป์เส้นใหญ่3เส้นวันนี้เขาบอกว่าเขาจะยึดเส้นที่4อีกเส้นหนึ่งแต่ว่าดูครับว่าฝ่ายน้ำเงิน เจเจ รุ่นน้อง โอ้โหสวยครับ เจเจ เนี่ยครับไม่สนปังตอเดินง้างซ้ายมาจากอุบลซ้ายอุบลอีกแล้วครับคนนี้แต่วันนี้เจอกับน้ำเงินพิษณุโลกหรือว่าเพชรบูรณ์เนี่ยครับก็อยู่2จังหวัดโอ้ยโอ้ย
โอ้มาขวา โอ้โห
โอ้
ได้ลุ้นเลยครับแต่ว่าดูครับเจเจยังเก็บอาการได้ดีครับพยายามจะปลีเข้าไปเอาคืน
โอ้อย่าลุกไปไหนครับ อย่าลุกไปไหนครับมีสิทธิ์สูงเลยครับเปี้ยงปังเปี้ยงปัง แรงทั้งคู่นะครับ ปังตอนี่ก็หนักทุกลูกครับเจเจหมัดกับศอกก็ถือว่าไว้ใจได้ครับ
นี่ครับ เจเจ น้ำเงินแต่ถ้า เจเจ ที่ขอนแก่นก็คุณจิ้น เจเจ ของเราครับคุณจิ้น เจเจ นี่พรุ่งนี้ร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นมีมหกรรมคอนเสิร์ตด้วยครับวันศุกร์พรุ่งนี้ครับ ที่ขอนแก่นนะครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดเรียนเชิญครับไปเจอกันได้ครับบริหารงานและดูแลโดยคุณจิ้นเจเจครับที่ขอนแก่นนะครับค็อกเทลซีฟู้ดโอ้
โอ้โห
ยะนะครับโดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎและต้องขอบคุณด้วยผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพลุงโลดนะครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเห็นแล้วครับยกที่แล้วปังตอฝ่ายแดงนี่มีหมัดครับขณะที่เจเจน้ำเงินนี่มีศอกเดี๋ยวดูครับยกนี้หมัดกับศอกใครออกแม่นกว่ากัน
ตามกันต่อนะครับยกที่3ครับคู่เอกนะครับคู่ชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างรุ่นแบนตัมเวทของสนามมวยราชดำเนินครับ
โอ้โห
ใครเป็นแชมป์ก็อย่างที่ทราบกันดีครับ แชมป์เวทีเก่าแก่ที่สุดของเมืองไทยครับมาคุยได้ยันลูกบวชเลยครับซ้ายกับขวานะครับซ้ายจากอุบลครับน้ำเงินนี่เพชรบูรณ์ครับขยับมาถีบมาก็ถีบคืนครับของฟรีไม่มีครับพี่บอล
ไม่ยอม
ครับ โอ้โหนี่ครับเก่งเล็กเก่งใหญ่แหละครับมาวันนี้ปังตอต่อให้2ปอนด์ด้วย100โอ้ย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 มา115
โอ้ โห
117ก็ต้องยอมรับเลยครับ115นี่มาหาคู่ต่อสู้ยากมากๆสำหรับปังตอเพราะฉะนั้นวันนี้มาเบ่งขึ้นมานิดหนึ่งดูมาขวาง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 มาเจเจไม่ยอมไม่ยอมกรรมการไพฑูรย์บอกทำอะไรกันไม่ถนัดแยกก่อนครับ
น่าสนใจครับหมัดของปังตอครับ ออกได้แม่นครับหมัดซ้ายแล้วก็ฮุกขวานี่น่ากลัวครับดูครับทำไปทำมานี่เริ่มที่จะเร็วกว่าทางด้านของเจเจแล้วครับจังหวะต่อยหมัดครับแต่ว่าเจเจยังมีแข้งขวานะครับที่ติดเบรกเอาไว้ยังหนักยังแรงยังทำให้ทางด้านของปังตอนี่ คิดอยู่แล้วก็ว่าต้องเดินอย่างระมัดระวังครับออส
จะต้านปังตออยู่ไม่อยู่ครับเดินบทเดินบีเลยครับอ้าว
ยัดไปสิ เอา
มีศอกด้วยนะครับทางด้านเจเจเนี่ยก็เป็นคนพิษณุโลกนะครับแต่ว่าไปโตอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับไปนี่ครับไปซ้อมมวยอยู่เพชรบูรณ์
โอ้โหแล้วก็แหมฟอร์มหลังๆทั้งคู่นี่ชนะน็อกด้วยกันเป็นว่าเล่นเลยคุณติ๊บเดี๋ยวดูแหมครบยกหรือเปล่าครับคู่นี้โอ้โห
โอ้มัด
ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ118ปอนด์เส้นสำคัญเส้นนี้โอ้
อ้าวนี่ไงไม่ยอมอย่างที่พี่บอลบอกแล้วครับแม่พอคนหนึ่งโดนนี่พยายามจะเอาคืนแล้วครับเอ้าปังตอ
โห
เดินเข้ามาครับแข้งขวาเจเจดึงหลบได้ปังตอบีบเกมเข้าไปครับโยกโยกแข้งซ้ายแม่ไม่ได้ครับที่หมัดขวายังไม่โดนครับเจเจหมุนหนีออกไปแข้งขวาสกัดไว้
เจเจก็พยายามจะชกในเกมที่ตัวเองถนัดนะครับ ตั้งรับรอจังหวะสวนครับปังตอครับ ปังตอ ทบซ้ายมาซ้ายคืนไปครับกรรมการไปทุนกบกลางก็
ซ้าย
คือตัดสินง่ายครับเพราะว่าทั้งคู่ไม่มีใครตุกติกครับชกในเกมของตัวเองครับ
นี่ครับไฮไลท์คู่เอกคู่สำคัญของเรา ปังตอเดินขยับ ซ้ายซ้ายซ้าย มาดูครับอยู่ในช่วง มาปลายยก3หมดยกพัก ไพฑูรย์ครับรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
เดินเร็วขึ้นครับปังตอครับมีหมัดเปิดทางตามด้วยศอกขณะที่เจเจครับพยายามล็อกพยายามตั้งแล้วบวกศอกคืนมาครับแม่เกมยังคงดำเนินไปเหมือนเดิมแล้วครับหมัดซ้ายของปังตอครับเป็นจุดชนวนระเบิดครับแข้งขวาของเจเจก็เป็นจุดสวนขึ้นมาครับศอกขวาอีก
ชนแล้วครับยกนี้ใช้พละกำลังของทั้งคู่เต็มที่แล้วครับ วงในจังหวะจับมีศอกแข้งซ้ายไปครับ ของปังตอเดินเหมือนเดิมนะครับถีบนำมา เจเจพยายามจะสอดแขนมาใกล้ๆมีศอกมีหมัดด้วยครับ
เอา
โอ้ยมีชะงักนิดนึงครับปังตอแต่ว่า โอ้โห ดูครับแม่ไปพลาดนิดเดียวแต่ไม่เป็นไรครับฟื้นแล้วเอาคืนเลยครับอาวุธคมด้วยกันทั้งคู่มาฟอร์มหลังๆชนะน็อกมาด้วยกันทั้งคู่เลยคุณติ๊ก
นี่แหละครับจังหวะนี้ครับแหมลูกเก่งอีกหนึ่งลูกของปังตอครับล็อกคอหักคอจิ้มน้ำพริกเอาดู จับในแล้วรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจครับปังตอล็อกได้แล้วครับดูครับ เจเจพยายามจะไล่แล้วตั้งแม่จังหวะนี้ไม่ถนัดกรรมการไพฑูรย์บอกไอ้น้องออกมานี่จังหวะแบบนี้มันตีกันไม่ได้ต้องเริ่มกันใหม่กลางเวที
เดินติดตัวน่ากลัวพยายามจะสวนด้วยศอกครับ เจเจก็ต้องออกอาวุธ
ถีบ
ให้ปังตอนี่หยุดให้ได้ครับถ้าหยุดไม่ได้นี่โอ้โหดูปังตอจับใน
ออก โอ้โห
ล็อกคอพับคออ่อนเลยครับคอพับคออ่อนเลยครับ
โอ้โหอ่ะแต่ว่าพออยู่นอกนี่เดี๋ยวดูครับใครโดนใครก่อนใครโดนใครก่อน
โอ้จมูกแตกเลือดสาดแล้วครับพี่บอล
ครับน่าจะโดนศอกแล้วครับ
นี่ไงย้ำเข้าไป
โอ้ยดูครับมาเดี๋ยวดูเอาคืนได้ไหมปังโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยมาตื่นเต้นครับโอ้โหดู
เอาขวางเสียบ้
โอ ย
ทีบโอ้โห
โอ้โหแบบพอช้านิดเดียวนี่โดนเลยนะคุณติ๊บนะ
เอามาถึงตรงนี้ครับกระดูกไม่ได้มีไว้ต้มซุปแล้วครับต้มซุปไม่ลื่นคอแล้วครับแบบนี้กระดูกของปังตอต้องดูเจเจครับว่าจะแก้วิกฤตตรงนี้ยังไงครับเพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้นี่ต้องบอกว่าตามหลังแล้วครับ
เหลืออีก40วินะครับในช่วงปลายยกที่4ครับ เจเจก็เดิน ของหนักต้องมาครับหมัดกับศอกที่เคยฉมังต้องมานะครับ โอ้ดูช้าอับช้าลงไปนิดนึงนะครับทางด้านเจเจ ปังตอก็กาสูงมา
โอ้โห
มีเขี่ยเอาโดนเหมือนกันนะครับ
เอาศอกได้อยู่ ได้ลุ้นอยู่พี่บอล เอา
นี่ครับหมัดมวยครับ โอ้โหแต่ว่า มาจะเดินจ้องจะไปทำเขาโอ้โหต้องป้องกันตัวนิดนึงด้วยนะครับเจเจ ดูครับมาไล่เข้าไป
เอาหมัดมาสิเอา
เอากำปั้น เอาดูครับโอ้โห นี่ครับมหา กรรมการไพฑูรย์กบกลางแกะแยกออกมา หมดยก4หมดยก4ครับโอ้ สตาร์ททุกวันไปกับโยซ่าแบตเตอรี่ แล้วก็บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอขอบพระคุณครับ
ครับ3 นาทีสุดท้ายครับ ของเจเจครับต้องเร่งต้องไล่ให้ได้แหละครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่แกไปถอยตั้งรับทำให้ปังตอนี่เปิดเกมนำไปแล้วครับตอนนี้เจเจพยายามจะเร่งครับเป็นมวยตั้งรับวันนี้มาเดินเปิดเกมในยกนี้จะทำได้ไม่ได้น่าสนใจมากครับ
ยกสุดท้ายแล้วนะครับ3 นาทีสุดท้ายครับ ทางด้านเจเจครับจากพิษณุโลกต้องลุยแล้วครับเพราะว่ายก4ก็โดนไปหลายชุดครับแต่ว่าเวลายังเหลืออีกเยอะนะครับอะไรก็เป็นไปได้ครับเขาบอกว่าหมัดมวยนี่มันเหมือนกล้วยปิ้งครับ
นี่ครับแล้วก็เห็นเป็นประจำนะครับผลงานการจัดของโปรโมเตอร์โบ๊ทโอ้โหโอ้โห มาคนละแข้งคนละแข้งโอ้ต่างฝ่ายต่างโดนครับต่างฝ่ายต่างโดนมาเจเจตอนนี้ต้องมาใส่เต็มเกียร์แล้วครับโอ้โหใครมีโอกาสชิงแชมป์เส้นสำคัญแบบนี้นี่ยอมง่ายๆไม่ได้ครับเอากำปั้นกำปั้นกำปั้น
โอ้โห โอ้มาซ้ายมาเอา โอ้โหยังได้ลุ้นยังได้เชียร์ต่อครับทางด้านของเจเจ นี่แหละครับมวยไทยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ายังไม่หยุดยังไม่ท้อยังไม่ยอมครับแต่ว่าปังตอเองก็มาตั้งรับเหนียวแน่นดีเหลือเกินครับบอส
ยกสุดท้ายก็ทำผลงานได้ดีครับมาแต่นี่แหละครับโอ้โหพอกดคอแล้วมันว่าทรงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเจเจ ลุยต่อครับอีก1 นาที 25 วิครับ
ต้องดูครับว่าตอนนี้ ไฟแดงครับปังตอ ได้เปรียบพอสมควรครับ นี่ครับโอ้โห แก น้ำเงินแกก็เร่ง กะเอาคืนตั้งแต่ต้นยกตอนนี้ ออกไปพักหายใจเฮือกหนึ่งแล้วก็ดู โอ้โหแต่ว่า เร่งเต็มเกียร์แล้วครับแล้วก็ พละกำลังมันถดถอยไปครับไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีก๊อก2ต่อไหมติ๊บ
เดี๋ยวดูครับอีก1 นาทีครับแฟนมวยชาวต่างชาติบอก let's go บอกลุยเข้าไปครับมานี่คือคู่เอกครับ ศึกเพชรยินดีครับในวันนี้ครับมาทางช่อง True4U ถ้าภาพที่เห็นตามเวทีถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับพี่บอลก็ต้องบอกว่าเหลือเชื่อครับ77 จังหวัดในประเทศไทยวันนี้ชิงแชมป์ว่าง2เส้นที่เวทีราชดำเนินครับแชมป์เวทีราชดำเนินครับไปอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี2เส้นเลยครับ
ครับแนวโน้มค่อนข้างน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
โอ้
ดูคลื่นลมทำท่าจะสงบแล้วอีกประมาณ20วิ นี่แหละครับโอ้โหวันนี้ ไฟแดงปังตอต้องยอมรับเลยครับโอ้โหโชว์ฟอร์มแบบ ถือว่าก่อนชกนี่แม่แฟนๆมองเก่งเล็กเก่งใหญ่แล้วก็ต่อน้ำหนักให้2ปอนด์ด้วยคุณติ๊บ
ครับวันนี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับพระหน้าพลาดไม่ได้ครับศึกเพชรยินดีครับ25 พฤษภาครับคู่มวยในฝันคู่มวยที่ดีที่สุดในแผ่นดินครับในรุ่นเฟเธอร์เวท126 ปอนด์ชายล่าพอหลักบุญพบกับโยธิน FA กรุ๊ปครับ
ครับ
พระหัสหน้าพลาดไม่ได้ครับพี่บอล
นัดซุปเปอร์ไฟ
กรรมการท่านแรกครับชัยวัฒน์ศรีวัฒนาครับให้แดง49น้ำเงิน 47 กรรมการท่านที่ 2 ครับกรรมการนรินทร์ผ่องหิรันครับให้แดง 49 น้ำเงิน 48 และก็กรรมการท่านที่ 3 นะครับกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลให้แดง 49 แล้วก็น้ำเงิน 47 เป็นเอกฉันท์นะครับปังตอ ภ.หลักบุญแชมเปี้ยนคนใหม่ครับ
Ladies and gentlemen, the new Rajadamnern Bantamweight Champion, Red Corner ปังตอ ภ.หลักบุญ ในลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญอาจารย์พรหเมธจักสุรักษ์ครับ ขึ้นคาดเข็มขัดนะครับให้กับแชมเปี้ยนคนใหม่ของเวทีมวยราชดำเนิน รุ่นแบนตัมเวทครับ ปังตอ ภ.หลักบุญ
ร้อนแรงมาก ๆ เลยนะครับแชมเปี้ยน 2 รุ่นเลยนะครับ 115 ปอนด์ช่อง True for You ครับ แล้วก็วันนี้